เมื่อความสุขคือการได้อยู่พร้อมหน้ากับครอบครัวอันเป็นที่รัก สิ่งสำคัญก็คงไม่พ้นเรื่องของสุขภาพ ที่เราต้องได้รับการดูแลอย่างสม่ำเสมอ เพราะบางครั้งความเจ็บป่วยอาจมาแบบไม่ทันตั้งตัว จะดีแค่ไหน ถ้าเราจะรู้สุขภาพหลอดเลือดและหัวใจของตัวเอง เพื่อการดูแลสุขภาพเชิงรุกก่อนที่จะต้องพึ่งยาเพื่อรักษา รวมถึงความเครียดทำลายสุขภาพโดยไม่รู้ตัว Smart Pulse เครื่องมืออัจฉริยะ เทคโนโลยีสิทธิบัตรมาตรฐานระดับโลก ที่มีความแม่นยำในการตรวจประเมินสุขภาพหัวใจ หลอดเลือด และความเครียด เพียงใช้แค่ปลายนิ้ว ไม่ต้องเจาะเลือด ไม่เจ็บตัว ไม่ต้องอดอาหาร รู้ผลทันที Unilever Life ร่วมกับที่ปรึกษาด้านสุขภาพที่ผ่านการอบรม พร้อมลงทุกพื้นที่ เพื่อให้คำแนะนำการดูแลสุขภาพเบื้องต้น เพื่อประเมินความเสี่ยงต่อโรคหัวใจ เส้นเลือดตีบ อัมพาต รวมไปถึงความเครียดทางกายและใจ การทำงานของหัวใจและสุขภาพหลอดเลือด ด้วยมาตรฐานความสะอาดที่วางใจได้ เพราะสุขภาพดีเริ่มต้นได้ด้วยตัวคุณเอง อย่ารอให้สายเกินไป เพื่อเราจะได้อยู่กับคนที่คุณรักอย่างมีความสุขไปนานๆ Unilever Life พร้อมดูแลสุขภาพผู้คนทั่วประเทศ